สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสาชินีเสียงสลิดรหัสนักศึกษา หก สี่ หนึ่ง สี่ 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 สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพบรรณีสาขารัฐประศาสนศาสตร์ หนูจะมาสอบถามเรื่องปัญหาของชุมชน และวันนี้หนูจะให้คุณป้าแนะนำตัว
อ่า ป้าชื่อจังวางคลองบออ่าชื่อเล่นชื่อเชือนจ้ะ อ่าปัญหาคือถนนสูงกว่าบ้าน อ่าน้ำเวลาฝนตกน้ำก็ท่วมบ้านไฟตามโค้งตามทางก็ไม่ค่อยสว่าง อ่าแล้วป้าก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป อ่า ไม่มีที่มีทางมากมายอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ตามชุมชนก็อย่างว่าเนาะ ก็สะดวกมั่งไม่สะดวกมั่ง นี่อยากให้ไฟตามโค้ง มันสว่าง ถนน ก็อยากจะให้มัน ไปเรื่อยๆอะไรเขาเรียกอะไรนะถนนปูนซีเมนต์ใช่ไหม เออ
ค่ะ
ป้าก็เรียกไม่ค่อยถูกเนาะ
ค่ะ
มันยังไม่ตลอดแนวไปโน่นก็ยังลำบาก กับการเดินทางอะไรแบบเนี้ย อ่า
ค่ะ
แล้วน้ำมันก็ประปาก็บางทีมันก็ไหลมั่งไม่ไหลมั่ง อยากให้มีหน่วย ราชการตรงไหนก็ได้ที่ให้มาดูแลช่วยเหลือแบบเนี้ย
ค่ะ แล้วนอกจากไฟและน้ำมีปัญหาอะไรอีกไหมคะ
มันก็เนี้ยก็มีปัญหาอย่างเท่าที่ว่าเนี้ยเนาะ ก็ เอออยากให้หน่วยราชการอะไรก็ได้ที่มีงานคนผู้สูงอายุทำในชุมชนอ่ะ แก่แล้วก็ไปทำงานหนักอะไรก็ไม่ค่อยจะไหวแบบเนี้ย
อ๋ออยากอยากได้แบบสร้างรายได้เพิ่มอะไรอย่างนี้เหรอ
อืม เอออยากมีอยากเออสร้างรายได้เพิ่ม
ค่ะ
ต่อไปเรื่อยๆเพราะอายุก็ต้องหกสิบกว่าแล้วเนี้ย
ค่ะ
อืม
ถ้ามีหน่วยงานเข้ามาช่วยก็ ก็คงจะดีใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ
อ่า
เอาเอา ค่ะ แล้วก็ปัญหามีแค่เท่าที่คุณป้าบอกใช่ไหมคะ
จ้ะมีแค่นี้แหละจ้ะ
ค่ะ ค่ะงั้นหนูก็ขอบคุณนะคะ
จ้า จ้ะ